สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับเรายังอยู่กันกับเรื่องการทำความดีการทำความดีเนี่ยไม่ยากนะฮะแค่เราลองตั้งใจทำดูวันนี้นะฮะจะเป็นการทำความดีในอีกรูปแบบหนึ่งผมเนี่ยเป็นคนรักความสะอาดมากเห็นสิ่งสกปรกไม่ได้เลยเห็นขยะไม่ได้กรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองที่สกปรกนะฮะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะชาวต่างชาติเยอะฮะเราต้องรักษาความสะอาดครับไปทำความสะอาดกันเถอะตามสไตล์วัยรุ่นในตำนาน กรุงเทพมหานครนะฮะเป็นเมืองแห่งอาเซียนแล้วนะฮะเราควรจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะฮะด้วยบ้านเมืองที่สะอาดนะฮะเริ่มจากป้ายรถเมล์ก่อนเลย ตกนะเนี่ยครับผม น้องอย่าเขี่ยบุหรี่นะเขี่ยใส่มือพี่เลย อย่าเขี่ยบุหรี่พื้นนะ เป็นประเทศแห่งอาเซียนแล้ว
มันเมืองสะอาดใช่ปะ
ใช่ไปรถเมล์
เมืองสีเขียวเมืองสีเขียว
นี่ก็ไม่ไหวแล้วที่ต้องทำความสะอาด นครแห่งอาเซียนโถ ระวังสกปรกนะครับพี่ โอเคฮะโอ้พี่สะอาดแล้วนั่งต่อเลยพี่
ครับ
เมืองไทยเป็นเมืองแห่งอาเซียนนะพี่ต้องดูแลรักษาบ้านเมืองเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศพี่เดี๋ยวผมไปป้ายต่อไปละ เฮ้ยไปป้ายต่อไปเว้ย ไม่ต้องพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ ถึงบอกไงฮะว่า เมืองไทยถึงสกปรกนะฮะเพราะว่าไม่มีถังขยะนี่เองเพราะไม่มีถังขยะขยะก็เลยอยู่ตามพื้นฮะแต่ว่า ถ้าผมจะต้องมาเก็บ ทั้งตลาดเนี่ย คงไม่ไหว วันนี้คงไม่ได้กลับเอาเป็นว่าให้พวกเขาดูแลตัวเองแล้วกันช่วยเท่าที่ได้อย่าลืมนะฮะขยะในมือท่านนะฮะลงถังนะครับ เมืองไทยจะได้สะอาด เพราะว่าเมืองไทยเป็นประเทศอาเซียนแล้วครับ